เอาแล้วผมตอนนี้เจม1500เรากำลังจะกลับบ้านแล้วผมกับไข่เจียว 20 บาท ตอนนี้ลดราคาเหลือ 10 บาทไม่พอตอนนี้น้องเจม1500
เอา แจกฟรีไปเลยครับผม
จัดไปแล้วครับผมข้าวไข่เจียวแจกฟรีแล้วผมเพราะว่า น้องมีธุรกิจต่อนะผมต้องกลับบ้านแล้วนะครับนี่ครับตอนนี้น้องแจกฟรีเลย
แจกฟรีไปเลย
ไม่เอากำไรแล้วขายแล้วไม่ขายแล้ว
โอ้โห ไม่เอาไม่ขายแล้วเลิกขายแจกไปเลย
แจกฟรีเลยนะผมแต่น้ำสตอรี่โซดาผมไม่ได้แจกฟรีนะขายนะผมขายนะ
นี่ก็แจกฟรีแล้วตังค์
แจกฟรีครับผม สวัสดีวันสงกรานต์ครับ ครับผมตอนนี้มากันแล้ววัยรุ่นมากันแล้ว วัยรุ่นครับผม แจกฟรีครับ ครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย